วันนี้เราจะพูดถึงการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม Inclusive Education ซึ่งหมายถึงการที่ผู้เรียนทุกคน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างทางร่างกายหรือจิตใจ ได้เรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียนเดียวกัน เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมและการยอมรับความแตกต่าง ในภาพนี้เราจะเห็นความแตกต่างระหว่าง equality และ equity หรือความเท่าเทียมและความเป็นธรรม โดยความเท่าเทียม equality คือการให้กล่องขนาดเท่ากันทุกคน ในขณะที่ความเป็นธรรม equity คือการให้ตามความต้องการที่เหมาะสมกับแต่ละคน เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสได้อย่างเท่าเทียมจริง ๆ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม หรือ inclusive education คือการที่เด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติ หรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียนเดียวกัน โดยไม่แบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติ บางครั้งอาจได้ยินทั้งคำว่า การศึกษาแบบเรียนร่วม และการศึกษาแบบเรียนรวม สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง การศึกษาแบบเรียนร่วม และการศึกษาแบบเรียนรวม โดยการเรียนร่วม หมายถึงการนำเด็กที่มีความต้องการพิเศษเข้าไปเรียนในระบบการศึกษาปกติ แต่ใช้เวลาเรียนแยกกันบางส่วน ในขณะที่การเรียนรวม หมายถึงการศึกษาให้เด็กทุกคนเรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่ต้น โดยปรับตามความต้องการเฉพาะของแต่ละคน ปรัชญาของการเรียนรวมประกอบด้วยหลักการ เก้า ข้อสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง โอกาสที่เท่าเทียมกัน equal opportunity ที่ทุกคนจะได้รับโอกาสในการเรียนรู้เท่าเทียมกัน สอง ทุกคนมีความปกติอยู่ในตัว normalization ซึ่งหมายถึงการยอมรับความแตกต่างของทุกคน สาม ความหลากหลายทางวัฒนธรรม multicultural society คนในสังคมต้องยอมรับในความหลากหลาย การให้การศึกษาจึงต้องคำนึงถึงความหลากหลายของคนหลายวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆ สี่ การเคารพศักยภาพของบุคคล potential การให้การศึกษาต้องให้จนบรรลุศักยภาพของแต่ละคน ไม่ใช่ให้การศึกษาในปริมาณที่เท่ากัน คุณภาพเท่ากัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละคน ห้า มนุษยนิยม humanism มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีคนในสังคมควรมีความเข้าใจกัน เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ หก การเป็นสังคม socialization มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราไม่สามารถแยกมนุษย์ออกจากกันได้ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือพึ่งพากัน เจ็ด ความเป็นส่วนบุคคล individualization ที่ให้ความสำคัญกับตัวตนของแต่ละคน แปด การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน dependency มนุษย์มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การจัดการเรียนรวมทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เก้า การสร้างสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัดน้อยที่สุด least restrictive environment การให้ การศึกษาจะต้องให้ในสภาวะที่เด็กเรียนได้ และจะต้องนำเขากลับสู่สังคมปกติโดยเร็วที่สุด ซึ่งหลักการสำคัญของการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมได้แก่ ความยุติธรรมทางการศึกษาที่ให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียม การศึกษาเพื่อทุกคน Education for All ที่ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่ม การเรียนรู้ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก และสุดท้ายโรงเรียนต้องปรับตัวตามผู้เรียน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคน สำหรับรูปแบบการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีหลายวิธีที่สามารถนำมาใช้ได้ เช่น การเรียนรวมในชั้นเรียนปกติเต็มเวลา การเรียนรวมในชั้นเรียนปกติพร้อมบริการให้คำปรึกษา การเรียนรวมบางเวลาพร้อมบริการครูเสริมวิชาการ การจัดชั้นเรียนพิเศษ และเรียบรวมบางวิชา และการจัดชั้นเรียนพิเศษในโรงเรียนปกติ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง รูปแบบการเรียนรวมแบบเต็มเวลาในชั้นเรียนปกติ หมายถึงการที่นักเรียนทุกคน รวมถึงนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้เรียนร่วมกันตลอดเวลาในชั้นเรียนปกติ โดยไม่ได้แยกชั้นเรียนหรือเวลาการเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันอย่างเท่าเทียม สอง รูปแบบการเรียนรวมในชั้นเรียนปกติ พร้อมบริการให้คำปรึกษา หมายถึงการที่นักเรียนทุกคน รวมถึงนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้เรียนร่วมกันในห้องเรียนปกติ โดยมีครูการศึกษาพิเศษ หรือผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างราบรื่น สาม การเรียนรวมบางเวลาพร้อมบริการครูเสริมวิชาการ หมายถึงนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจะเรียนร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนปกติในบางวิชา โดยจะมีบริการครูเสริมวิชาการที่คอยให้การสนับสนุนเพิ่มเติมในวิชาหรือทักษะที่จำเป็น เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ สี่ การจัดชั้นเรียนพิเศษ และเรียนรวมบางวิชา หมายถึงการที่นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้รับการเรียนการสอนแยกในชั้นเรียนพิเศษสำหรับบางวิชา เช่น วิชาศิลปะหรือพลศึกษา เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมตามความต้องการเฉพาะของแต่ละคน แต่ยังสามารถเรียนรวมกับเพื่อนในวิชาหลักอื่นๆได้ ห้า การจัดชั้นเรียนพิเศษในโรงเรียนปกติ หมายถึงการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษในห้องเรียนที่ได้รับการปรับให้เหมาะสมภายในโรงเรียนปกติ เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้และศักยภาพของตนเอง โดยยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกับเพื่อนนักเรียนทั่วไป แนวทางการดำเนินการเรียนรวม ซึ่งแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนคือ ขั้นเตรียมการและขั้นดำเนินการ ขั้นเตรียมการจะเน้นการจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมต่อการเรียนการสอน รวมถึงการประชาสัมพันธ์ข้อมูลและการเตรียมบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ขั้นดำเนินการจะเริ่มจากการรับนักเรียน การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี รวมถึงการจัดชั้นเรียนที่เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียน และการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสม ก่อนที่โรงเรียนจะสามารถจัดการเรียนรวมได้ โรงเรียนต้องเตรียมความพร้อมหลายด้าน เช่น ผู้บริหารและคณะครูต้องพร้อมสนับสนุน ต้องรู้จักความพิการ เก้า ประเภทตามที่สพท.
กำหนด รวมถึงต้องมีความเข้าใจในการบริหารแบบมีส่วนร่วม เอส บี เอ็ม พร้อมทั้งเน้นการจัดการศึกษาโดยให้ความสำคัญกับผู้เรียนเป็นหลัก และให้โอกาสแก่ผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ เอส อี เอ ที Framework เป็นโครงสร้างที่ใช้ในการบริหารจัดการเรียนรวม โดยประกอบไปด้วย สี่ องค์ประกอบหลัก ได้แก่ Students การเตรียมความพร้อมของผู้เรียน Environment การเตรียมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Activities การเตรียมกิจกรรมการสอนที่เหมาะสม และ Tools การเตรียมสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวกที่สนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดประเภทและหลักเกณฑ์ของคนพิการทางการศึกษาไว้ เก้า ประเภท ดังนี้ ได้แก่ทางการเห็น ทางการได้ยิน ทางสติปัญญา ทางร่างกายต่อการเคลื่อนไหวสุขภาพ ทางการเรียนรู้ ทางการพูดและภาษา ทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ ออทิสติก และพิการซ้อน แต่ละประเภทต้องการการสนับสนุนเฉพาะเพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ กระทรวงศึกษาธิการ วงเล็บ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เสนอเทคนิคในการสอนเด็กที่มีความบกพร่องในชั้นเรียนรวม ดังต่อไปนี้ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เน้นใช้ภาษามือและสื่อการสอน จัดให้เด็กได้มองเห็นหน้าครูชัดเจน เพื่ออ่านริมฝีปาก เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จัดให้มีการทบทวนสิ่งที่เรียนบ่อยๆ และให้เด็กทำกิจกรรมทีละส่วน รวมทั้งใช้ภาพและการท่องจำ เด็กที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น ครูควรใช้เสียงและอุปกรณ์พิเศษ ครูควรบอกเด็กเกี่ยวกับสภาพและการจัดห้องเรียนว่าสิ่งใดตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง เทคนิคการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพในชั้นเรียนรวม เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายไม่รุนแรงสามารถไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะนั่งอยู่บนรถเข็นหรือใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดิน ครูควรคำนึงถึงเทคนิคต่างๆ ดังนี้ จัดโต๊ะและอุปกรณ์ที่เหมาะสม จัดกิจกรรมให้มีความสัมพันธ์กับชีวิตจริงมากที่สุด เทคนิคการสอนเด็กออทิสติกในชั้นเรียนรวม การจัดการศึกษาให้เด็กออทิสติกนั้น ครูต้องมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาด้านต่างๆ ทั้งจิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาสังคม จิตวิทยาเกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา จิตวิทยาการเรียนรู้ และการปรับพฤติกรรม รวมทั้งเรื่องหลักสูตรวิธีสอนเป็นอย่างดี ซึ่งครูควรคำนึงถึงเทคนิคการจัดการเรียนการสอนในเด็กกลุ่มนี้ ดังนี้ จัดกิจวัตรประจำวัน และใช้กระบวนการปรับพฤติกรรม เด็กที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรม หรืออารมณ์มีอยู่เป็นจำนวนมากในชั้นเรียนรวม ทั่วไปทั้งที่แสดงปัญหาเด่นชัดและไม่เด่นชัด ครูควรคำนึงถึงเทคนิคการจัดการเรียนการสอนดังนี้ กำหนดกฎระเบียบ ตลอดกิจวัตรประจำวันในห้องเรียนให้เป็นระบบให้ชัดเจน เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ learning disabilities ใช้อักษรย่อว่า แอล ดี และเด็กสมาธิสั้น attention deficit ใช้ชื่อย่อว่า เอ ดี ดี หรือ Attention Deficit Hyperactive Disorder ใช้อักษรย่อว่า เอ ดี เอช ดี มีอยู่ถึงร้อยละห้าของประชากรเด็กในวัยเรียน และในจำนวนเด็กที่มีความต้องการพิเศษนั้นเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แอล ดี มีจำนวนมากที่สุด ครูควรทำความเข้าใจ และใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมดังนี้ จัดกิจวัตรประจำวัน และใช้กระบวนการปรับพฤติกรรม เทคนิควิธีการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการออกเสียงผิด ควรจะตรวจสอบดูก่อนว่า เด็กพูดผิดในการออกเสียงอะไรบ้าง เราแก้ที่เสียงพยัญชนะหรือสนั้นโดยเฉพาะและจะต้องฝึก หายใจให้ถูกต้อง ฝึกการวางอวัยวะในการพูดให้ถูกต้อง ฝึกการเปล่งเสียงให้ถูกต้อง การแก้ไขจะได้ผล ถ้าเด็กได้รับการฝึกอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วย เก้า เทคนิคการสอนเด็กพิการซ้อนในชั้นเรียนรวม ผู้สอนควรดำเนินการดังนี้ เก้าจุดหนึ่ง ปรึกษาหารือกับผู้ปกครองและผู้สอนด้วยกันเพื่อหาจุดอ่อน และระดับความสามารถของเด็ก เก้าจุดสอง ทำความเข้าใจกับปัญหาทางพฤติกรรมของเด็กให้ชัดเจน เก้าจุดสาม กำหนดเป้าหมายและทักษะของเด็กที่ต้องการพัฒนาให้ชัดเจน เก้าจุดสี่ จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เก้าจุดห้า สอนตามแผนที่กำหนด และพัฒนายุทธศาสตร์การสอนตามความก้าวหน้าของเด็ก ผู้สอนในชั้นเรียนรวมจำเป็นต้องมีเทคนิคในการสอนเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ในแต่ละประเภท ซึ่งมีเทคนิคแตกต่างกันในรายละเอียด เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้เหมาะสมตามประเภทความบกพร่อง และความต้องการพิเศษของเด็กแต่ละคน สรุป การศึกษาแบบเรียนรวมไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด แต่เป็นการสร้างสังคมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาและการพัฒนาได้อย่างเสมอภาค เด็กทุกคน ไม่ว่าจะมีความสามารถพิเศษ หรือข้อจำกัดใด ๆ ก็ตาม ควรได้รับโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมอย่างยุติธรรมและเท่าเทียม